สรุปคดีอื้อฉาวของ อีอยู่ เมียพระราชทานผู้โหดเหี้ยมในสมัยรัชกาลที่ 5 1. ประวัติของอีอยู่ อำแดงอยู่เป็นบุตรของจีนเอี่ยมกับอำแดงพุ่ม ซึ่งทั้งแม่และยายเป็นชาวเครื่องเสวยในพระบรมมหาราชวัง อำแดงอยู่ได้รับการฝึกฝนงานเครื่องเสวยตั้งแต่เด็ก และเมื่ออายุ 17 ปีได้เข้าทำงานในสังกัดท้าวพิพัฒน์โอชา ต่อมาแต่งงานกับหม่อมราชวงศ์สริ แต่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้เพียง2 ปีก็เลิกรากัน 2. การสมรสกับพระบรรลือสิงหนาถ อำแดงอยู่พบรักใหม่กับหลวงแผลงสถาน ซึ่งทูลขอต่อสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี ได้รับพระราชทานให้เป็นภรรยา อยู่กินกันมากว่า 20 ปีมีบุตร3 คนแต่เสียชีวิตหมด หลวงแผลงสถานเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระบรรลือสิงหนาถ มีตำแหน่งกำกับพนักงานห้องเครื่องวังหน้า อำแดงอยู่จึงได้เป็นคุณนายอยู่ 3. เริ่มต้นพฤติกรรมผิดศีลธรรม คุณนายอยู่ เหงาเศร้า ติดเหล้า และมีความใคร่รุนแรงในวัยขึ้นเลข 4 ลักลอบมีสัมพันธ์ชู้สาวกับอ้ายไหทาสหนุ่มในเรือนเบี้ยเป็นเวลานานกว่า2 ปีโดยไม่มีใครล่วงรู้ 4. จุดแตกหัก อ้ายไหแอบเป็นชู้กับอีเกลี้ยง ทาสหญิงอีกคน พระบรรลือสิงหนาถกลับมาบ้านและพบคุณนายอยู่กับอ้ายไหอยู่ในห้อง จึงลงโทษอ้ายไหด้วยการให้เฆี่ยน 50 ทีแล้วล่ามโซ่ไว้ในครัว 5 วัน 5. ความแค้นของอีอยู่ คุณนายอยู่สงสัยว่าอีเกลี้ยงเป็นคนฟ้องคุณพระ จึงซ้อมอีเกลี้ยงหลายครั้งอย่างโหดเหี้ยมด้วยไม้แสม อีเกลี้ยงตอบโต้ด้วยการบีบของลับอ้ายไห คุณนายอยู่รู้เข้าก็ยิ่งแค้น อีเกลี้ยงเปิดเผยว่าตนเองก็เป็นชู้กับอ้ายไหเช่นกัน คุณนายอยู่จึงล่ามโซ่และซ้อมอีเกลี้ยงอย่างต่อเนื่อง 6. การทรมานถึงตาย คุณนายอยู่ใช้ไม้แสมร้อนเผาทวารลับของอีเกลี้ยง และให้ทาสคนอื่นๆช่วยจับและลงมือ อำแดงติ้นแม่เลี้ยงของอีเกลี้ยงมาเยี่ยมและเห็นร่องรอยบาดแผล จึงไปฟ้องพระบรรลือแต่ไม่ทันการ วันรุ่งขึ้นอีอยู่ถีบอีเกลี้ยงตกบันไดจนแขนหัก และให้ทาสจับมาทรมานอีกจนถึงแก่ความตาย 7. การพยายามปิดบังศพ คุณนายอยู่สั่งให้ห่อศพด้วยไม้ไผ่แล้วนำไปฝัง โดยโกหกว่าตายด้วยไข้ ทาสนำศพไปวัด2 แห่งแต่สัปเหร่อไม่ยอมฝังถ้าไม่ตรวจศพ เมื่อแก้ศพดูพบร่องรอยการทุบตีหลายแห่ง 8. การเปิดโปงโดยพลเมืองดี นายหนูพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ผิดปกติจึงแจ้งตำรวจ ขุนวรินทร์สัญจรทำการชันสูตรพบแผลจำนวนมากทั้ง กระหม่อม หน้า แขน อก และสะโพกรวม 9 แผล คดีถูกส่งขึ้นศาลพิจารณา 9. การไต่สวนและคำตัดสินเบื้องต้น ตราการตัดสินให้ริบทรัพย์อีอยู่ เฆี่ยนสามยก 90 ที และประหารชีวิต เฆี่ยนทาสร่วมมือในการทำร้ายและฝังศพคนละ 60 ที ทาสที่รู้เห็นแต่ไม่แจ้งความ เฆี่ยนคนละ 30 ที 10. พระบรมราชวินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงเห็นว่าคำตัดสินยังบกพร่องจึงให้ไต่สวนใหม่ ทรงมีพระราชหัตถเลขาว่า ต้องพิจารณาให้ละเอียดทั้งการร่วมมือการครอบครองทรัพย์การสมรู้ร่วมคิด ท้ายที่สุดทรงเห็นชอบให้ลงโทษอีอยู่ตามเดิม เฆี่ยนสามยก 90 ทีและประหาร 11. การประหารอีอยู่ วันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2424 วันเสาร์เดือน 11 แรม 7 ค่ำ อีอยู่ถูกนำตัวไปเฆี่ยนก่อนแล้วประหารที่วัดโคก วัดพลับพลาไชย ประชาชนแห่กันไปดูแน่นจนศาลาพัง อีอยู่ถูกมอมยาก่อนตายแต่ยังมีสติพอที่จะตะโกน ฆ่าฉันเร็วๆ ดาบแรกหัวขาดกระเด็นถูกนำไปเสียบประจาน 12. บั้นปลายของผู้เกี่ยวข้อง อ้ายไฮเฆี่ยน 30 ทีแล้วส่งกลับไปให้พระบันรือใช้งานต่อเพราะไม่มีส่วนร่วมในการฆาตกรรม พระบันรือสิงหนาทถูกปรับเป็นเงิน 11 ตำลึงกึ่งสลึงเฟื้อง 630 เบี้ยเพราะไม่รายงานความตายของอีเกลี้ยง ทาสทั้ง 12 คนบางคนเฆี่ยนบางคนภาคทัณฑ์ขึ้นกับระดับการมีส่วนร่วม เรื่องนี้กลายเป็นคดีอื้อฉาวในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะอีอยู่มิใช่หญิงสามัญแต่เป็นเมียพระราชทาน และเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นจากความใคร่และความหึงหวงอย่างอำมหิต สะท้อนถึงสภาพสังคมขนบธรรมเนียมเรื่องข้าทาสและกระบวนการยุติธรรมที่เริ่มให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมในทุกระดับของคนเมืองไทยยุคนั้น